กาเจอร์ สุดยอดแชมพูสุนัขที่ข้าวนึ่งเลือกใช้
เพิ่งอาบน้ำเมื่อวาน ไหนดูหน้านี้ดูหน้านี้ หน้ามา อย่าหลบหน้าอย่าหลบหน้าอย่าหลบหน้ามานี่เลย เดี๋ยวไม่ให้กินขนมนะ ไหนไหน หืมหืมหืมหลบหน้าวะหลบหน้าวะ พอยัง ไปเร็ว ไปเร็ว บอกว่าเอาแห้ง อาบน้ำ
พี่คำเนี่ยจะเป็นคนดูแลทั้งหมด ข้าวนึ่งก็จะรู้หมาทุกตัวต้องรักพี่คำนะคะ เพราะว่าพี่คำเป็นคนเก็บทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่บ้านยังมีแบบความสะอาดอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะพี่คำทำนะคะ แล้วก็ไม่เหม็นเอ่อใครจะคิดว่าเวลาเลี้ยงหมาเยอะแบบเนี้ยมันจะเหม็นมาก คือเหม็นแบบทั้งขี้ทั้งฉี่ทั้งอึทั้งสารพัดสารเพนะคะ แต่ว่าบ้านเราก็ไม่เหม็นเลยนะคะ ก็คือต้องยกมอบความดีความชอบนี้ให้ยายคำไปนะคะ
ไม่คิดว่าเขามีความสุขไหมที่อยู่ในบ้านหลังนี้
คิดว่าเขามีความสุขครับเพราะว่าเขาไม่เหงาเลยเขาไม่เหงาเลยคือพี่เลี้ยงเนี่ย คนที่สี่สิบอะครับก็แปลว่ามีสี่สิบคน นะครับยังไม่รวมพี่คำที่คอยแบบหาข้าวหาน้ำให้กินตลอดไม่มีขาดแบบบุฟเฟ่ตลอดเวลาแล้วก็ห้องแอร์คือสามารถร้อนก็สามารถเดินเข้ามาได้มีคนเปิดประตูให้คือทุกอย่างคือข้าวนึ่งนี่คือค่อนข้างที่จะแบบเป็นหมาพูดง่ายๆเลยคือ อิสระมากอยากลงไปเล่นดินก็ลงไปเลยอยากขึ้นมาห้องแอร์ก็ขึ้นเลยร้องหาอาหารเมื่อไหร่ก็มีคนเอามาป้อนเออคิดคิดว่ามัน มันเป็นหมาที่โชคดีมาก
หมูจะกินเหรอ อืมยังกินเรื่องใด
ไม่กิน ไม่กิน
โอ้ ไหลไหล
โอ้โหแล้วก็ไม่ลุกเลยนะ
นอนก็นอนทั้งวันขี้เกียจอีกทั้งนึงเลย
จริงๆ แล้วต้องบอกว่าที่บ้านเนี่ยเขาก็คลุกคลีกับน้องหมาอยู่แล้ว เอาข้าวนึ่งมาก็มีตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ เอาข้าวนึ่งมาก็ตื่นเต้นเล็กน้อยว่าเออน่ารัก ลูกข้าวเจ้าอะไรเงี้ยน่ารักอะไรเงี้ยเออก็ก็ค่อยๆดูกันไปแรกๆก็ยังไม่มีอะไรแรกก็แบบเบสิกแต่พอเริ่มอยู่นานไปนานไปเริ่มแบบบ่ไหวแล้วอีวึงแล้วบ่ไหวแล้ว
มาแล้วเข้าสิ
สภาพแวดล้อมในการเลี้ยงดูของเราเขาอิสระครับเราไม่ได้เลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบคุณหนูอ่ะเราเลี้ยงแบบ อยากไปไหนก็ไปอ่ะคือพื้นที่บริเวณบ้านเขานึ่งสามารถที่จะเข้าไปได้ทุกที่ไปลื้อไปกัดไป สนุกไปขุดดินไปคาบขนมไปอะไรของเขาอ่ะแล้วถ้าเขาร้อนเขาก็จะมาควัดควัดประตูแล้วก็เข้ามานอนแล้วเขาก็จะลงไปเล่นส่วนมากเขานึ่งจะไม่ค่อยใช้ชีวิตในห้องแอร์นะครับส่วนมากเขาจะอยู่กับดินกับทราย
มีแฟนแล้วไม่โพสหา แล้วมึงคุยกับหมาที่ไหน มีแฟนแล้วกรุณาใส่ใจ เดี๋ยวมีคนแย่งไปอย่าหาว่าไม่เตือน
พร้อมยังพร้อมละไป มาเร็ว มาเร็ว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  ขี้กากขึ้นตัววันหนึ่ง ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป ปิดไฟนะคะช่วงเช้านึ่งปิดไฟนะคะ มาแล้ว
พิมพ์ว่าพิมพ์เผยมุมมองข้าวนึ่งทุกมุมมองให้พี่ๆเห็นนิสัยของ
เดี๋ยวดิ ใจเย็นใจเย็น
ข้าวนึ่งทั้งหมดทั้งมวล
เปิดตู้ก่อน ไป เอาไปปิดไฟ
พิมพ์พยายามเผยออกไปในไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือ ไลน์ หรือจะเป็นเอ่อ Open Chat ของเราที่เป็น ไลน์ กลุ่มแฟนคลับข้าวนึ่งหรือทุกอย่างบางอันมันอาจจะไม่ได้ลงหน้าเพจบางอันมันอาจจะไม่ได้ลง YouTube แต่มันก็ยังมีบางมุมมองเช่น ไอ จี พี่คำที่เป็นมุมมองที่ทุกคนไม่ได้เห็นเพราะว่าพิมพ์ตื่นไม่ทัน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
พิมพ์ก็ไม่ได้ถ่ายก็จะมีแต่พี่คำถ่ายก็จะมีมุมมองเอ่อใน ไอ จี พี่คำที่แตกต่างแล้วก็มีใน TikTok บ้างมันก็จะสลับปนเปกันไป แต่ทุกๆส่วนของข้าวนึ่งพิมพ์ก็จะพยายามทำให้ทุกคนเห็นมุมมองเหมือนว่าพี่ๆได้มาอยู่กับข้าวนึ่งทุกๆวันอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามแบบลงทุก จุดทุกอย่างที่เราสามารถหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายได้ทันและให้พี่ๆเหมือนกับได้ใช้ชีวิตกับข้าวนึ่งทุกวันแบบนี้ค่ะ รักรักโอ้โอ้โอ้รัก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  ดูหนังดูหนังลูกดูหนัง เออเออ
อยากกินขนมใช่ไหมอยากกินขนมหวัดดีก่อนอ่าหวัดดี หวัดดี หวัดดีเช้าเช้า หวัดดีเช้าเช้าจะได้กินขนมแล้วอ่ะนั่งลงลูกนั่ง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 ก่อนนั่งก่อน อ่า ยังได้กินขนมแล้ว นิวยอร์กมามาหวัดดีก่อนนิวยอร์ก บยังอ่าบยังแล้วเบิดแล้วบัดดีก่อน บัดดีค่ะบัดดีค่ะนั่งลงไม่ให้กินนั่งก่อน ไม่นั่งนั่ง นึ่งนั่งลง นึ่งนั่งนั่ง อืมถ้าจะกินต้องนั่ง ขอมือด้วย ขอมือขอมือนั่งนั่งนั่งให้สวยนั่งให้สวย นั่ง